สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวย พบกันอีกแล้วครับเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆเนาะ จันทร์ถึงศุกร์พบกันไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยเนาะสำหรับสี่นอยเราก็ เนาะ เจ็ดวันล้วนๆเลยเนาะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ก็ยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะใช้ดุลพินิจของท่านนะครับตามแต่รอบที่ใช่ ใช้แต่ในรอบที่ต้องการเนาะเอาเฮงปังกันไปมาสรุปแนวทางครับก่อนจะพบแนวทางของวันศุกร์แห่งชาติ เฉพาะกิจครับ บนมาหนึ่ง แปดสองล่างมาสี่สี่พิเศษบนมาเจ็ด แปด สองล่างสอง สองปกติครับบนมาเจ็ดอ่าขออภัยครับหก เจ็ด ศูนย์ล่างสาม เจ็ด วี ไอ พี ครับ บนมาหก สาม หกล่างมาสาม เก้า แม่สามล่างสามบนเจ็ดล่างเจ็ดบนสองล่างสองบน บัตรเจ้าเป็นไงล่ะอ้าวสายรูด สายรูดเป็นไงแปดมานะแปดสองนะครับปกติสามมาครับสามเจ็ดมาศูนย์มาศูนย์เจ็ดเนาะอ้าวสายรูดปังอยู่ แม่ วี ไอ พี นี่สิไปพิเศษกับทอกิจเฉยเลยเป็นไงฮะสองรอบเลยตรงๆนี่แหละฮะเสน่ห์ของ เด่นรอบอย่างที่แอดมินแจ้งประจำนะครับว่าการวินเด่นรอบนี่นี่เห็นไหมแปดสองเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดสามเก้าเนี่ยเนี่ย วินเด่นเนี่ยก็ปังแล้วเนาะถ้าเลือกไม่ถูกก็วินเด่นไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะที่เคยแจ้งตลอด ไซเบิลไม่รู้เป็นไงมั่งเนาะใหญ่ใจเป็นไงมั่งโอ้โหสองสองสี่สี่มาแบบนี้ ก็ต้องขออภัยวะฮะในรอบวันที่ยี่สิบห้าแอด ไม่ไหวร่างกายไม่ได้พักผ่อนเนาะ ก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยในช่วงออกรางวัลเนาะอ้าวยังไงก็ตามแต่พอดีครับหวยมีเข้าไปดูที่ดีกับคนที่ที่ปังนะเจาะสี่น้อยก็แปดสอง แปดสอง สามหกและสามเจ็ด มาดูแนวทางของวันศุกร์แห่งชาติครับศุกร์แห่งชาติแนวทาง มีทั้งสี่นอยและลาวพัฒนานะครับวันศุกร์ลาววันศุกร์เนาะ เด่นเบิ้ลในตารางของสี่นอยนะครับให้สามสามหกหกเนาะ เด่นรอบสี่รอบก็วางให้ชัดเจนแล้วนะครับอย่าลืมนะเมื่อวานนี้ก็ วี ไอ พี นี้ไปพิเศษกับเฉพาะกิจรัวๆเลยแปดสองนะครับแปแล้วก็วินวินก็มาเต็มๆเลยนะครับ ตัวที่ชื่นชอบครับติ๊กให้เน้นให้ไปแล้วนะฮะก็ยังไงก็เห็นต่างชอบต่างก็หยิบได้นะครับเอาไปใช้ในรอบที่ใช่เนาะ ตัวกันก็วางให้นะครับ ชุดนอกตารางให้เด่นเบิ้ลนะครับ ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเนาะอย่าลืมนะอันนี้สามสามก็สามสามหกหกแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกลับหัวด้วยทุกครั้งที่เป็นหกหกอย่าลืมกลับหัวนะฮะกติกาเรามีแค่นั้น อ้าวลองดูครับในตารางและนอกตารางอันไหนจะเฮงจะปังชอบในตารางตามในตารางชอบนอกตารางตามนอกตารางเนาะ ส่วนลาววันศุกร์นะครับลาววันศุกร์เลขไหลที่จับมานี่มีเก้ามีแปดมีศูนย์มีหนึ่งนะครับ แต่แอดหยิบออกมาไม่หมดเนาะก็ยกออกมาเท่าที่ยกได้ศูนย์ หนึ่งก็มาให้เป็นสี่ตัวไปเนาะเอายังไงก็ถ้าชอบศูนย์ หนึ่งอะไรก็ ดูในนี้ไปนะครับ ชื่นชอบสี่ตัวก็จับวินได้นะครับเนาะ หรือว่าจะจับในเลขหลายสี่ตัวก็จับได้เนาะแต่ว่าสี่ตัวแอดวางให้อย่างนี้นะครับมีสองชุดเนาะชอบอย่างนี้ ส่วนตัว ไม่ได้เน้นให้โทษทีครับไม่ได้เน้นให้อ้าวยังไงก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาดูเนาะสามศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก ศูนย์หกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย ลาวพัฒนาวันศุกร์ อะไรก็เป็นไปได้เนาะหรืออาจจะมาเบิ้ลก็ไม่แน่นะครับเบิ้ลชื่นชอบก็เอาไปจากฮานอยไปได้เลยเนาะ อ้าวขอให้เฮงให้ปังนะครับทั้งสี่นอยและลาวพัฒนา เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องถูกหวยทุกรอบสวัสดีครับ